ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อขอเลื่อนวิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษด้วยความยินดียิ่งขออนุญาตนำเสนอข้อมูลผู้ขอรับการประเมินในรายของนายภานุวัฒน์สืบเครือผู้อำนวยการกศน.อำเภอวังเหนือสำนักงานกศน.จังหวัดลำปางสำนักงานกศน.สำนักงานปลัดกระทรวงกระทรวงศึกษาธิการโดยสรุปได้ดังนี้นายภานุวัฒน์สืบเครือปัจจุบันอายุ สี่สิบเจ็ด ปีอายุราชการ สิบสอง ปีจบการศึกษาสูงสุดปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสสมวิชาเอกการบริหารการศึกษาจากสถาบันการศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามเริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วยกศน.เขตลาดกระบังสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอวังเหนือสำนักงานกศน.จังหวัดลำปางเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน ผลการปฏิบัติงาน สอง ปีจะขอนำเสนอของกศน.อำเภอวังเหนือสำนักงานกศน.จังหวัดลำปางปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านที่หนึ่งด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีวินัย ผู้ขอรับการประเมินปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมีวินัยยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคมโดยยึดหลักระเบียบกฎหมายและแนวปฏิบัติที่ถูกต้องประพฤติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพตามระเบียบแบบแผนของทางราชการอย่างเคร่งครัดรักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ทางราชการ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนร่วมงานรวมทั้งเป็นผู้นำในการเสริมสร้างวินัยในหน่วยงานอาทิเช่นแฟ้มประวัติรับราชการไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยมาปฏิบัติก่อนเวลาราชการแต่งกายตามประเพณีนิยมถูกต้องตามโอกาสและกาลเทศะรวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรในสังกัดมีวินัยด้วยการสอดแทรกในที่ประชุมบุคลากรทุกครั้ง รวมทั้งจัดกิจกรรมโครงการด้านส่งเสริมให้บุคลากรและนักศึกษามีวินัยในการดำเนินชีวิตปีการศึกษาละสองครั้ง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความอุตสาหะขยันอดทนมุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงานโดยยึดหลักประหยัดคุ้มค่ามีประสิทธิภาพการยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมมีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนาการยึดมั่นหลักในนิติธรรมยืนหยัดและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรมและชอบด้วยกฎหมายการยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข การวางตัวเป็นกลางทางการเมือง การมีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม อาทิเช่น เกียรติบัตร วุฒิบัตรจากการฝึกอบรม การศึกษาดูงาน และผลงานจากการปฏิบัติงาน การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ตามแนวหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด การใช้หรือการให้ข้อมูลส่วนบุคคล และของทางราชการเป็นไปด้วยความถูกต้อง การดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ ประหยัด มัธยัสถ์ อดออม อาทิเช่น การออมเงิน การทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเอง และส่งเสริมให้บุคลากรและนักศึกษาจัดทำบัญชีครัวเรือน จัดกิจกรรมโครงการกีฬาต้านยาเสพติด และส่งเสริมให้มีการปลูกพืชสมุนไพร และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำรงชีวิตจากโครงการกิจกรรมจำนวนอย่างน้อยปีละสองครั้ง รวมทั้งสอดแทรกในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้
และช่วงที่เฮาย่าใหม่ๆพลิกตัวค่ะในแต่ละวันค่ะช่วงที่ย่าใหม่ ต้องพลิกตัว
ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ การเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ การศึกษาค้นคว้าริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพ การมีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการ ในวงการวิชาชีพ รักษาชื่อเสียงและปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ การเสริมสร้างปลุกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม อาทิเช่น เกียรติบัตรผู้บริหารดีเด่นด้านต่างๆ เกียรติบัตรดีเด่นของบุคลากรในสังกัด ผลงานทางวิชาการ การเป็นวิทยากรให้ความรู้กับสถานศึกษาอื่น รวมทั้งสอดแทรกในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การอบรม และการประชุมบุคลากรทุกครั้ง
ก็จะมา พูดถึงเรื่องของการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษานะคะ ก็การวางแผนพัฒนาการศึกษาคืออะไร ก็การ
ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและแบบแผน พฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่ผู้เรียน ผู้รับบริการ อาทิเช่น โครงการพัฒนาบุคลากร เกียรติบัตร วุฒิบัตรจากการพัฒนาตนเองของผู้บริหาร และบุคลากรในสังกัด โครงการสอนเสริมเติมเต็มความรู้ การเยี่ยมบ้านนักศึกษา การอบรมประชุมเพื่อพัฒนางาน โครงการปิดเทอมเติมกพช มีผลงานดีเด่น เช่น การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในสถานการณ์โควิด การจัดกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ การบำเพ็ญประโยชน์ ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ภายใต้โครงการมีแล้วแบ่งปัน เสื้อผ้าถุงเท้า รองเท้านักเรียน และเสื้อผ้าทั่วไป เพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กศน.อำเภอวังเหนือ ได้รับรางวัลชมเชยระดับพื้นที่ ในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษา จากสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทการอนุรักษ์การใช้พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม และนอกจากนั้น กศน.อำเภอวังเหนือยังได้รับเป็นกศน.ต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมระดับอำเภอประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลสถานศึกษาดีเด่นด้านนวัตกรรมทางการศึกษาจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลำปาง นายพานุวัฒน์สืบเกลือได้รับประกาศกิตติบัตรเป็นผู้บริหารดีเด่นจากสำนักงานกศน.จังหวัดลำปางในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ผู้ขอรับการประเมินปฏิบัติหน้าที่การเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ โดยให้การแนะนำช่วยเหลือในการทำงานเชิงวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาทางการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา เป็นผู้นำทางวิชาการในวิชาชีพ ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นอย่างเต็มความรู้ความสามารถ
นะฮะอันนี้ record หมู่เฮามีหันปุ่ม record ขึ้นก็ครับ อ่าแต่ละคนอาจจะหันปุ่ม record เพราะผมผมกด record นะครับ อ่าสำหรับการได้ในเรื่องของอ่า พื้นหลังนะครับพื้นหลังนะครับพื้นหลัง อ่าเฮาไปตีตัว เดี๋ยวผมต้องแชร์หน้าจอหันกันเนาะ share screen นะ อ่าครับ ผมไปที่ setting นะครับเดี๋ยวไปที่ อ่า นะครับ ว่าหันครับถ้ามาหัน
มาเลยหันกับห้าดีหันกับ
การบริหารกิจการของสถานศึกษา ผู้ขอรับการประเมิน ได้จัดระบบบริหารสถานศึกษาเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ โดยกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจเป้าหมายที่สอดคล้องกับนโยบายและยุทธศาสตร์ของหน่วยงานต้นสังกัด และบริบทในพื้นที่ ใช้หลักการบริหารจัดการด้วยคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อขับเคลื่อนกระบวนการทำงานทุกระบบให้สู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ การวางแผนปฏิบัติงาน ควบคุม กำกับ ดูแลเกี่ยวกับการบริหารงานวิชาการ งบประมาณ บริหารงานบุคคล การบริหารงานทั่วไป ได้แก่ การบริหารงานวิชาการ ได้วางแผนควบคุมและกำกับดูแลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดรับกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้การศึกษานอกระบบเกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ อาทิเช่น การจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษา การประชุมเพื่อขอความเห็นชอบจากกรรมการสถานศึกษา การวัดประเมินผลที่มีความถูกต้องและแม่นยำ
เป็นผมเองเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาของกศน.อำเภอวังเหนือ ก็จากการเข้ามาทำงานร่วม ก็มีความพึงพอใจในผลงานและการดำเนินงานบริหารจัดการของ ท่านผอ.ภานุวัฒน์สืบเครือและทีมงาน ซึ่งนำมาซึ่งความถูกต้องและก็ ในการบริหารจัดการเรื่องขณะเดียวกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผอ.ภานุวัฒน์สืบเครือและทีมงานของกศน.ที่ได้มีส่วนสนับสนุนในเรื่องของงานสภาวัฒนธรรม ในการเรื่อง
ในฐานะข้าเจ้าเป็นองค์กร ของนักศึกษาคนหนึ่ง เวลามีการประชุมอบรมหยังข้าเจ้าก็ไปร่วมเจ้า
การบริหารงบประมาณ ได้วางแผนการควบคุมและกำกับดูแลการใช้จ่ายงบประมาณของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับงบประมาณที่ได้รับจัดสรร โดยการวางแผนการใช้งบประมาณให้ถูกต้อง ตรวจสอบ ส่งผลให้กศน.อำเภอมีการเบิกจ่ายถูกต้องตามระเบียบ เบิกจ่ายได้ตามระยะเวลาที่กำหนดจากสำนักงานงบประมาณ และเป็นไปตามลำดับขั้นตอนของสำนักงานกศน.จังหวัดลำปางการบริหารงานบุคคล ได้วางแผนควบคุมและจัดบุคลากรให้เหมาะสมสอดคล้องกับลักษณะของงาน กรอบอัตราที่ได้รับการจัดสรร จัดระบบคำสั่งมอบหมายงาน หน้าที่ความรับผิดชอบที่ชัดเจน และควบคุมดูแลให้บุคลากรปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การบริหารงานทั่วไป ได้วางแผนการพัฒนาระบบบริหารจัดการของสถานศึกษา องค์กรแห่งคุณภาพ พัฒนาสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ภายในสถานศึกษา ให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนผู้รับบริการ เกิดความพึงพอใจ
สะดวกค่ะ สะดวกอย่างหนูทำงานอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมคะ แล้วเราสามารถเรียนผ่านห้องแชทในอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ แล้วก็จะมีข้อจำกัดนะคะ คือว่าเราต้องผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ บางคนก็เล่นไม่เป็นต้องศึกษาหน่อยค่ะ
นอกจากปฏิบัติในหน้าที่ปกติแล้ว ยังได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา และหน่วยงานอื่นทั้งระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ให้เป็นกรรมการคณะทำงานและวิทยากรต่างๆอย่างมากมาย ด้วยความสามารถโดยเฉพาะของนายพานุวัฒน์สืบเครือ ที่เป็นผู้มีความรู้ในด้านของทักษะและ ไอ ซี ที ได้รับให้เป็นวิทยากรในการอบรมสื่อสารให้กับครูและบุคลากรต่างๆอย่างมากมาย ผลการพัฒนาที่เกิดขึ้นกับครูและผู้เรียนสถานศึกษาและชุมชนหรือท้องถิ่น ผลการพัฒนาที่เกิดขึ้นกับครูในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาได้พัฒนาครูและบุคลากรของสำนักงานกศน.ในหลายๆด้าน ทำให้ครูและบุคลากรกศน.อำเภอวังเหนือ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานของรัฐและหน่วยงานภายนอก ได้รับเกียรติบัตรยกย่องชมเชยจากหน่วยงานต้นสังกัดและภาคีเครือข่าย ผลการพัฒนาที่เกิดขึ้นกับชุมชนหรือท้องถิ่น ผลที่เกิดขึ้นจากการประสานความร่วมมือกับบุคคลในชุมชน เพื่อจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย เกิดความร่วมมืออันดีระหว่างสถานศึกษากับชุมชนและเครือข่าย ทำให้จัดกิจกรรมได้ตามความต้องการของผู้เรียน และส่งผลให้เกิดการพัฒนาในทุกๆด้าน
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเนาะได้เรียนกศนมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ นะจนถึงปัจจุบันยังให้ความร่วมมือกับกศน นะครับ ไปเป็นพิธีกรนะครับ แล้วก็ บ่อยครั้งนะครับ ตีให้ความร่วมมือนะครับตั้งเหเทียนวรรษาเข้าวัดขันหอมไหมเนาะ ครับจัดกิจกรรมต่างๆ เช่นกีฬานะครับ และก็การพัฒนาของกศนนะครับ ก็เข้าร่วมเป็นประจำครับ รู้สึกประทับใจและ
เหลือนะครับก็ได้รับความประสานนะครับ
ยินดีช่วยเหลือทั้ง
เกี่ยวกับโครงการนะครับก็เป็นความประทับใจนะครับ ให้ความร่วมมือนะครับเกี่ยวกับโครงการส่งเสริมอาชีพ ให้กับชุมชนนะครับส่งเสริมการให้ความรู้ เกี่ยวกับการศึกษาต่อนะครับให้กับ น้องๆนะครับหรือประชาชนในหมู่บ้านนะครับก็ได้รับ การประทับใจ บริการเป็นอย่างดีนะครับ
ผู้ขอรับการประเมินได้ยึดหลักการทำงาน คนสำราญงานสำเร็จ ยึดหลักความถูกต้อง ปฏิบัติงานตามระเบียบกฎหมายความซื่อสัตย์สุจริตเป็นสำคัญ พร้อมมุ่งจะทำงานเพื่อกศน.ให้เกิดประโยชน์อย่างไม่หยุดยั้งต่อไป